มาอีกสิบ free spin นะท่านผู้ชม เวอร์ โอ้โห สวยจัดไป โอ้โห คูณหกเข้าไปแล้วรางวัลก้อนโตเก้าร้อยบาท โอ้โห เจ็บมากจ้ะ อืม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Garuda Gem นั่นเองนะคะ อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Okay.
อ่ะโอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าไปในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุนสองร้อยบาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะทำอะไรได้เท่าไหร่เนาะนะคะ มาก่อนอื่นเลยนะจ๊ะ มาดูตารางอัตราจ่าย อ่า นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกจะเป็น scatter นะคะ ตัว Y ที่ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยค่ะ ตัวคูณนะ ฟีเจอร์การหมุนฟรีนะคะ free spin มาสามตัวจะได้หมุนฟรีสิบรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลายเดิมพันที่ถูกต้อง ลายเดิมพันที่ผิดเนาะ อ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ลองเข้ามาดูกันได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา เรามาดูกันนะ ทุนสองร้อยบาทนะคะ เล่น bet สิบบาทไปเลยท่านผู้ชม มาดูกันจะเป็นยังไงเนาะ อืม อื้อหือ วายน่าเสียดายอะ อย่าบอกนะ free spin มาท่านผู้ชม เฮ้ย บ้าไปแล้ว แถวสุดท้ายยังไงมาหรือเปล่า เฮ้ย free spin เข้าเฉยเลยท่านผู้ชมงง อืม สิบหมุนฟรีไปดูกัน อื้อหือ เจ็ดสิบห้าบาท คูณสามไปละ มาดิ ได้อยู่นะ โอ้โห นึกว่าจะไหลอีกสามสิบ คูณสาม เก้าสิบบาท ท่านผู้ชม โคตรเอาเรื่องอะ ยังไง เหลืออีกสาม free spin นะคะ มาดูกัน เอ้า โอ้โห free spin โอ้โห โคตรเกลือเลยท่านผู้ชมนะคะ โอ้ สุดยอดเลย ได้มาร้อยหกสิบห้าบาท ไอ้บ้าเอ้ย ไปต่อ อืม สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปต่อเลย เอ้ยเฮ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 ้ย free spin free spin ยังไงยังไง เฮ้ย ฮึบ ท่านผู้ชมมาไหม โอ้โห free spin สามตัวเฉยเลย มาไปดูกันนะคะรอบนี้จะเกลือหรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ย มาสี่สิบ โอ้โห สวย อือหือก็มาดีคูณสามท่านผู้ชมร้อยหกสิบห้าบาท เฮ้ยโคตรเอาอ่ะ โอ้โห ไม่เอาแล้วท่านผู้ชมนะคะแม่งไม่ไหลให้เราเลยนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โหสองร้อยห้าบาท <sighs> ทุนสองร้อยก็ถือว่าได้กำไรอยู่แหละเนาะอืม เฮ้า free spin มาสองตัวแล้วค่ะตัวเดียวเอง เฮ้ยยังไง อีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่าท่านผู้ชม ฮึบฮึบโอ้โหนึกว่าจะมา อืมไป เพิ่ม bet เลยนะโอ้ยสามสิบแพงไปแพงไปยี่สิบพอท่านผู้ชมไป สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เฮ้ย ทุนสองร้อยท่านผู้ชมทำไมเงียบจังเฮ้ยยังไง free spin กด enter โอ้โหนึกว่าจะเข้า โอ้ เฮ้ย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  free spin มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาดิ bet ยี่สิบอะเออสิบหมุนฟรีไปดูกัน มาดิโอ้โหจัดไปวัยรุ่นสวย จัดไปดิโอ้โห สี่ร้อยแปดสิบบาทท่านผู้ชมอืมโคตรเอาบอกเลย เฮ้ย อือหือ อย่าบอกนะคือคูณหนึ่งอย่างนี้ตลอดอ่ะอือหือ สวย เอาดิคูณสามท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรเอายังไงฟรีในฟรีหรือเปล่า ฮึบฮึบเอ้ย free spin มาสามตัวก็ฟรีในฟรีสิแบบนี้ เฮ้ยรางวัลก้อนโตห้าร้อยสิบบาทบวกมาอีกสิบ free spin นะท่านผู้ชม เวอร์ โอ้โหสวยจัดไป โอ้โหคูณหกเข้าไปแล้วรางวัลก้อนโตเก้าร้อยบาท โอ้ย มาเลยค่ะ อืม ไปต่อ อืมสวยไปดิ เฮ้ย เบอร์ เฮ้ย เวอร์ ท่านผู้ชม เจ็ดร้อยสี่สิบ คูณเก้า เท่าไหร่ หกพันหกร้อยหกสิบ ท่านผู้ชม โคตรเวอร์ ทุนสองร้อยบาท แตกเกือบหมื่นอีกแล้วอะ เออ เหลือสิบเอ็ด free spin นะเนี่ย แตกเกิน เฮ้ย โอ้โหย อือหือ เก้าร้อยหกสิบ โคตรเอา มา เก้า free spin นะคะ จะเป็นยังไง บอกเลยนะคะ เหยียบหมื่นแน่นอนนะ เฮ้ย เอ้ย อย่าบอกนะ ฟรีในฟรีเข้ามาอีก ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เกินไป ยังไง ตกใจหมดเลยนะ แถวสุดท้าย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อื้อหือ ขนหัวลุกหมดเลยท่านผู้ชมนะคะ อุ้ย พัน เฮ้ย บ้า เกินไป พันเก้าสิบคูณสิบห้า โอ้โห หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชม เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย ทุนสองร้อยนะเว้ย มันบั๊กหรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ย อย่าบอกนะ พี จี บั๊กนะ ช่วงเวลานี้นะ เกินไป คูณสิบแปด ฮึบ ก็มาดี สามร้อย ก็มาดี โอ้โห พันยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ด ท่านผู้ชม เฮ้ย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แม่งบั๊กแน่เลยท่าน โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ แตกเกือบห้าหมื่นอ่ะ เฮ้ย รอบสุดท้าย บ้าบอ เฮ้ย เกินไปนะเว้ย ว่าเนี่ยแม่ง สี่พันแปดร้อยหกสิบ โอ้โห บอกเลยนะคะว่า ถ้าตัวแดงมาอีกนี่ โอ้โห บอกเลยแตกโคตรเวอร์เลยนะท่านผู้ชม มารวมรางวัลกันนะคะ จบอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เอ้ย ห้าหมื่นนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เฮ้ยเวอร์ โอ้โห บั๊กหรือเปล่าท่านผู้ชม อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า